สารคดีท่องโลกกว้าง ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม โลกแห่งปรากฏการณ์สีสันอันน่าหลงไหล พลังของสายรุ้ง The Power of the Rainbow ยี่สิบสอง พฤษภาคม หนทางรอดจากหายนะธรรมชาติ ชีวิตต้องสู้บนหุบเขาเลชทาว ยี่สิบสาม พฤษภาคม วิถีชีวิตผู้คนบนทิวทัศน์อันงดงาม ลิกูเรีย ยี่สิบสี่ พฤษภาคม ไล่ล่า ล้างเผ่าพันธุ์ตั๊กแตนจอมระราน วงจรชีวิตตั๊กแตนหนวดสั้น ยี่สิบห้า พฤษภาคม วิกฤตน้ำครั้งรุนแรง สะเทือนโลก อุทกภัยครั้งใหญ่แห่งออสเตรเลีย ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม ออกเดินทางค้นหาท่วงทำนองดนตรีที่ดีที่สุด ดนตรีเดินทาง Music Voyager เรียนรู้โลกใหม่หลากหลายคุณค่า สารคดีท่องโลกกว้าง ทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์ สิบแปดนาฬิกา ทางไทย พี บี เอส